สวัสดีครับ koi180 วันนี้เราอยู่แถวปทุมธานีนะครับจังหวัดปทุมธานี วันนี้เรามีภารกิจแก้ระบบกรองบ่อปลาทองให้กับคุณลูกค้า ว้าว โอเค ว่ายังไง skimmer มันดูดอ่อยๆตะกอนมันจะสะสมเยอะบ่อเล็กๆได้อยู่ลูกค้าล้างกันเองดูแลกันเองอย่างเงี้ยก็ไม่หนักโอเคนี่คือชุดน้ำล้น ความยาว50 เซนนะ ลูกค้าบอกว่าไม่อยากให้เราเดินท่อลอยชุดใหม่มานะครับจริงๆท่อตรงนี้มัน4 หุนน่ะ มันเล็กแต่ชุดน้ำล้นที่น้ำเราเข้าอ่ะ1 นิ้ว เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่า4 หุนเราวิ่งมา1 นิ้วเนี่ยชุดม่านน้ำมันจะออกเสมอหรือเปล่ายังไม่เคยเจอเคสนี้ เดี๋ยวเราต้องลองแปลงท่อจุดนี้ดู ระเบิดสะดืออย่าให้ปลาหลุดเข้าไป
ထွက်လာရင်
สวัสดีครับ koi180 วันนี้เราอยู่แถวปทุมธานีนะครับจังหวัดปทุมธานี วันนี้เรามีภารกิจแก้ระบบกรองบ่อปลาทองให้กับคุณลูกค้า ไป เดี๋ยวเราพาไปเดินเข้าไปดูบ่อกัน บ่ออยู่บริเวณด้านข้างบ้านนะครับ ว้าว โอเค ว่าไงครับ ว่ายังไง ว่ายังไงกัน อันนี้คือระบบ skimmer ที่ลูกค้าใช้นะครับดูยัง ดูดแบบเอื่อยๆอยู่ วันนี้เราจะมาติดตั้งชุดน้ำล้นสแตนเลส ให้กับบ่อปลาทองบ่อนี้ ล้างระบบกรองแล้วก็ช่วยลูกค้าเซ็ตกรอง เพื่อให้คุณภาพน้ำดีกว่านี้ Skimmer มันดูดอ่อยๆตะกอนมันจะสะสม เยอะ ต้องออกห่างหน่อยไอ้บังแม่งเดินเตะหักอีก จะเข้าบ้านนายพังแล้วนะ หลายรอบแล้ว โอเคสำหรับบ่อเล็กๆนี่ก็โอเคสำหรับวัสดุกรองประเภทอวนบอลนะฮะ บ่อเล็กๆได้อยู่ลูกค้าล้างกันเองดูแลกันเองเงี้ยก็ไม่หนัก มันก็พอได้อยู่ แล้วถ้าเลี้ยงปลาไม่เยอะด้วยอย่างปลาทองเนี่ยก็ไม่มีประเด็นอะไร บางอยู่ในบ่อปลาทองก็ดูกลมกลืนดีนะดุกดุกดิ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 กดุกดุก
เอาไม่ช่วย
โอเคนี่คือชุดน้ำล้น ความยาว50เซนนะ ชุดน้ำล้นสแตนเลส
ကျော်သွားတယ်
ลูกค้าบอกว่าไม่อยากให้เราเดินท่อลอยชุดใหม่มานะครับจริงๆท่อตรงนี้มัน4หุ่นน่ะ มันเล็กแต่ชุดน้ำล้นที่น้ำเราเข้าอ่ะ1นิ้ว เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่า4หุ่นเราวิ่งมา1นิ้วเนี่ยชุดม่านน้ำมันจะออกเสมอหรือเปล่ายังไม่เคยเจอเคสนี้ เดี๋ยวเราต้องลองแปลงท่อจุดนี้ดู ให้ส่งน้ำไปยังชุดน้ำล้น
ไม่ใช่
ระเบิดสะดืออย่าให้ปลาหลุดเข้าไป
ထွက်လာရေ
ဟုတ်တယ်ဘောဘောက
ရေကြည့်လား
နော်ကြည့်ရကြည့်ရ
โอเคกองเราล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเสริมแปลงผู้ให้ลูกค้าหน่อย ก็ใช้วัสดุกรองเหมือนเดิมนี่แหละอวนบอลกับฟิลเตอร์แมท พอละสำหรับกรองบ่อเล็กๆ
ဟမ်ကျွန်တော်မဒီမ
เดี๋ยวเราดูแนวการต่อท่อนะฮะ
လူရထဲမြရ
เก็บความงามให้มันเนียบหน่อย
ရှာရင်ထဲရမှာ
โอเคแนวเดินท่อ เสร็จจากงานน้ำล้นทางนู้นเราก็มาแก้เรื่องระบบท่อปั๊มน้ำใหม่เพราะว่าเราเอาปั๊มน้ำชุดใหม่เข้ามาติดเพื่อส่งน้ำไปยังชุดน้ำล้น ต้องแยกปั๊มเดิมเก่าออกมาก่อน เดี๋ยวรอตัดต่อแก้ท่อใหม่นะฮะ
โอเคเราตรงนี้ของมัน เรา
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะไอ้เจ้าหนูน้อย เดี๋ยวทำระบบให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเปิดน้ำร้อนให้
ดูดีครับ
โอเคใกล้เสร็จละ เสร็จระบบเปิดเอาน้ำเข้ามาก่อนเดี๋ยวเปิดเทสระบบ โอเค ออกเต็มแผ่น กำลังสวย เดี๋ยวนี้มันเปิดน้ำเติมไม่ได้นะครับมันมีท่อจุดหนึ่งรั่วอยู่ เดี๋ยวทีมงานกำลังช่วยลูกค้าซ่อม เมื่อมันเป็นจุดน้ำหายของบ่อ เดี๋ยวต้องรอทิ้งไว้สักคืนนึงนะครับพรุ่งนี้เช้าอ่ะหรือบ่ายๆแหละ ค่อยเปิดน้ำใหม่เติมปลายังอยู่ได้งดให้อาหารก่อนเพราะมีตัว ปั๊มลม โอเค เรายังเปิดปั๊มไม่ได้เมื่อกี้เราเปิดเอาน้ำเข้าไปในช่องกรองเพื่อรอเทสให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวตอนนี้ต้องรอให้น้ำแห้งก่อนเอ้ยไม่ใช่พูดผิดต้องรอให้ ไอ้กาวที่เราทาโป๊ไว้นะแห้งก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเติมน้ำโอเค โอเคครับสำหรับภารกิจในวันนี้ในงานแก้ปัญหาระบบกรองบ่อปลาทองของบ้านคุณลูกค้าที่จังหวัดปทุมธานีก็สำเร็จลุล่วงมาได้ด้วยดีฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ให้พวกเรามีแรงใจผลิตคลิปดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน สำหรับวันนี้koi180ลาไปก่อนพบกับ EP ใหม่ต่อไปของเราได้ สวัสดีครับ